สระแก้วค่ะที่จันทบุรีนะคะแรงงานกัมพูชาทั้ง 436 คนค่ะจากศูนย์พักคอยต่างก็ทยอยเดินทางกลับประเทศนะคะต่างก็ได้รับความร่วมมือกันเป็นอย่างดีจากหน่วยงานทั้งสองประเทศในการส่งตัวกลับภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 ค่ะ หลังจากที่กัมพูชานะคะเขามีการประกาศล็อกดาวน์ไปก่อนหน้านี้นะคะจนกระทั่งอย่างที่น้องอดอบบอกกันนะคะ ก่อนเวลาเที่ยงคืนของเมื่อวานนี้มีการประกาศนะคะล็อกดาวน์ไปสิ้นสุดจากการไทยและก็กัมพูชาก็มีการประสานความร่วมมือกันในการที่จะส่งตัวแรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาที่อยู่ที่ศูนย์พักคอยในพื้นที่จันทบุรีแล้วก็อำเภอโป่งน้ำร้อนและสอยดาวรวมแล้วเนี่ยสักประมาณ5จุดนะคะที่พักคอยอยู่ที่นั่นที่ลานจอดรถบริษัทไพรินกรุ๊ปกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่
ครับ
115 กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 114 วัดโพสีวัดสมใจนึกและก็มีการรับเพิ่มนะคะจากกรณีการลักลอบเคลื่อนย้ายแรงงานที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีรวมทั้ง
ครับ
5 จุดแล้วเนี่ย 436 รายก็จะทำการ ผลักดันหรือว่าส่งตัวกลับเนี่ย2แห่งด้วยกันก็คือที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาดนะคะจุดนี้คุณผู้ชมคะจะอยู่ติดกับจังหวัดไพลินของกัมพูชาและอีกหนึ่งจุดที่เราจะทำการส่งตัวแรงงานกลับก็คือที่จุดผ่อนปรนการค้าบ้านสวนส้มจุดนี้เนี่ยติดกับจังหวัดพระตะบองของกัมพูชาซึ่งระหว่างพักคอยนะคะหน่วยงานก็ดูแลด้านตามหลักมนุษยธรรมเป็นอย่างดีทีนี้ทั้งสองจุดเนี่ยก็คือจะมีการแบ่งการใครถูกควบคุมตัวอยู่โซนไหนก็จะนำไปพักคอยอยู่ตรงนั้นทีนี้สำหรับการส่งตัวในวันนี้นะคะทางหน่วยเฉพาะกิจชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสาธารณสุขรวมทั้งฝ่ายปกครองท้องถิ่นท้องที่ของอำเภอโป่งน้ำร้อนและสอยดาวก็มีการประชุมกันละค่ะเพื่อที่จะซักซ้อมถึงกระบวนการในการส่งตัวกลับเพื่อที่จะให้เป็นไปตามมาตรฐานการควบคุมโรคติดต่ออย่างเข้มงวดเพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับทั้งทางด้านเจ้าหน้าที่เองนะคะรวมไปถึงแรงงานที่จะเดินทางกลับประเทศด้วยเพราะว่าในจำนวนนี้จะมีทั้งผู้ที่ติดเชื้อและไม่ติดเชื้อ
อืม ครับ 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 อืม ใช่ครับ ใช่ครับผม
ซึ่งก็จะมีการแยกกันอย่างชัดเจนทางด้านคุณสานิตสุจันทร์นะคะปลัดอำเภอโป่งน้ำร้อนเจ้าพนักงานชำนาญการพิเศษบอกว่าตอนนี้นะคะที่อำเภอโป่งน้ำร้อนและสอยดาวได้มีการส่งตัวแรงงานกลับประเทศนะคะโดยก่อนหน้านี้ก็มีความประสงค์นะคะแจ้งว่าจะขอกลับประเทศซึ่งหลังจากนี้แรงงานนอกพื้นที่ที่มีความประสงค์จะกลับประเทศในช่วงโควิดแบบนี้ก็จำเป็นที่จะต้องประสานมาทางต้นทางแล้วก็ปลายทางในการเดินทางข้ามจังหวัดเพราะตอนนี้จะมีเอกสารแล้วก็คำสั่งของแต่ละจังหวัดรวมไปถึงคำสั่งของสบค
ครับ ครับ อืม
ที่บอกว่า ไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายแรงงานข้ามจังหวัดอยู่ด้วยเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะมีความผิดได้
อาใช่ครับ
และหากว่ามีการลักลอบหรือว่าการนำพาเนี่ยจะมีความผิดตามกฎหมายขั้นสูงสุด ในส่วนของแรงงานต่างด้าวในพื้นที่จันทบุรีเองนะคะที่มีความประสงค์จะเดินทางกลับประเทศกลับได้นะคะแต่ว่าจะต้องมาติดต่อหน่วยงานในพื้นที่แล้วก็ประสานการส่งตัวกลับหลังจากนี้ค่ะทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเองก็จะมีการอำนวยความสะดวกให้เป็นไปตามข้อกฎหมายทางนี้ทางนั้นต้องอยู่ภายใต้ข้อกฎหมายด้วยนะคะตามจุดผ่านแดนถาวรทั้ง2จุดไปฟังเสียงท่านนายอำเภอกันค่ะ
ในขณะนี้ไม่มีคงเหลืออยู่นะครับแต่ในวันต่อๆไปเราก็ได้เตรียมการและประสานงานกับทางประเทศกัมพูชาในวันต่อๆไปถ้ามีนะครับแรงงานกัมพูชาตกค้างหรือประสงค์จะกลับประเทศนะครับดำเนินการกลับได้ส่งตัวกลับได้ทุกวันครับการดำเนินการส่งตัวกลับเนี่ยเราดำเนินการเฉพาะแรงงานกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเท่านั้นในส่วนของแรงงานกัมพูชาที่อยู่ต่างจังหวัดถ้าท่านประสงค์จะดำเนินการข้ามเขตจังหวัดจะต้องดำเนินการขออนุญาตจังหวัดต้นทางและจังหวัดปลายทางด้วยทางจังหวัดจันทบุรีได้มีการตั้งด่านนะครับตั้งจุดตรวจจุดสกัดนะครับบริเวณแนวจังหวัดรอยต่อจังหวัดนะครับ5จุดด้วยกันนะครับไม่ใช่ว่าแรงงานที่อยู่ ทั่วประเทศนะครับหรือที่อื่นๆประสงค์จะกลับก็จะกลับมาทางนี้ซึ่งไม่สามารถดำเนินการได้โดยเด็ดขาดครับ